Get that woman her love. All right.
เพื่ออะไรครับเนี้ยคุณหมอ
เป็นของผู้วิ่งเร็วๆท่านหนึ่งที่
โอ้โห
น่าจะยากที่อากาศมากกว่า เพราะว่าฝนมันจะตก ใช่ <laughs>
อ๋อ มันชื้น เข้าแถวข้อละครังนะครับพีพี ใครได้ สวัสดีครับเพื่อนๆ คุณอยู่กับตีใหญ่ไฟกระพริบนะครับ วันนี้เรามาวิ่ง asics Meta Time Trial นะครับ เราอยู่ที่ สะพานพระราม 8 ไปสะพานฝั่งนี้นะครับ ฝั่งกรุงเทพนะครับ ด้านหลังของเรานี่ก็คือโรงแรมที่เราพักนะครับ ชื่อโรงแรมนัดดานะครับ ก็เป็นโรงแรมที่ สวยงามนะครับ เก่าแก่แล้วก็มีเอกลักษณ์ ก็เป็นสมัย ไหนก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยว
นันดาเฮอริเทจโฮเทลด้วยนะ
นันดา Heritage Hotel
เขาบอกไม้ที่มาจากเป็นร้อยปีอะไม้ที่มาสร้าง
ไม้มาจากวังเก่า ใช่เขาบอกว่าเอามาจากวังเก่า โอเค เดี๋ยวเราไป
ถนนและ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นนะครับ ประมาณ 2 กิโลนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ jog ไปครับนะครับสะพานพระราม 8 อยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆครับเพื่อนๆ ตอนนี้เวลา 4:27 น.นะครับ เช็คความชื้นสัมผัสประมาณ 90% นะครับ ก็ค่อนข้างสูงนะครับ วันนี้ น่าจะ ต้องออกตัวเบานิดนึงนะครับ นิติใหญ่กะว่าจะวิ่งสัก 49 นาทีแล้วกัน <laughs> ไม่รู้จะไหวไหม ก็เอาต่ำกว่า 50 แล้วกัน 49 น่าจะได้ ต้องออกตัวช้าๆนิดนึงนะครับ อาจจะออกตัวประมาณเพจ 5 ต้นๆนะครับแล้วค่อยลดเพจลง 10 กิโลนะครับ ปล่อยตัวที่ ตี 5:03 นะครับ ก็คือบล็อก A นะครับ Elite เขาให้ไปก่อนนะครับบล็อก A บล็อก Elite แล้วก็บล็อก A นี่ครับ สะพานพระราม 8 อันสวยงามนะครับ เรากำลังจะข้ามฝั่งไปแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปด้านนี้นะครับ ตรงไปทางด่วนนะครับ แล้วก็กลับมา ยูเทิร์นตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงสะพาน ก็คือ 10 กิโลเนี่ยครับจุดสุดท้ายเป็นจุดเช็คชิปนะครับ จุดกลับตัว บนสะพานพระราม 8 แล้วตรงนี้ก็จะมี ช่างภาพถ่ายรูปสวยๆหลายคนอยู่ นี่ครับถึงแล้วครับสวนหลวงบริเวณ ตีนสะพานพระราม 8นะครับ ก็เราก็จะเห็นนักวิ่งเนี่ยพร้อมกันเกือบหมดแล้วนะครับ ครับ นี่คือ จุดปล่อยตัวนะครับ ก็จะมี การแสดงนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดปล่อยตัวแล้วก็จุด finish นะครับเส้นชัย ฝั่งนี้ finish สตาร์ทฝั่งนู้น finish ทางนี้ครับ
Okay, guys, photos. Because now women are allowed. All right, Mel Elite, one, two, three, yay! วิดีโอไหมคะ ไปนะ และแน่นอนนะคะงานดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นไม่ได้นะเราจะ
เป็นไงพร้อมไหมวันนี้
thank you our great supporter.
เท่า ไหร่ครับ
Thank you to ASICS and Athletic Association of Thailand, Asian Athletic Association, Engineering, Amino Vital, Big Back, Fina,
อ้าวสวัสดี ครับ
Kimchi Mineral Water, Isuzu, Mali Coco, Pocari Sweat, Samsung Galaxy, Segafredo, We Society, Sea and the best organizer in town, Run Real Thailand. And thank you to all of you for joining us tonight with ASICS Meta Time Trials Thailand 2025.
วิ่งเท่าไหร่ดีครับวันนี้
วันนี้55
55 นาทีสู้ครับ
ทุกคนเลยแล้ว Yeah!
สวัสดีครับ
Awesome! 7 minutes to start.
วิ่งเท่าไหร่ดีครับ
เอาสักครึ่งชั่วโมงพอ
ครึ่งชั่วโมง
ที่เหลือก็
30 นาที
ได้ที่เหลือก็เดินต่อ
สู้ๆครับ ขอให้ผ่าน elite ให้ได้ 5 นาทีนะครับ จะปล่อยตัว วันนี้ความชื้นสัมผัสเนี่ย 90%นะครับ ก็แสดงว่าเราอาจจะได้ออกซิเจนน้อยนะครับ ก็คงจะออกตัวช้าๆนิดนึงครับ เป้าหมายก็น่าจะต่ำกว่า 50 พอครับต่ำ50เดี๋ยวลองไปลุ้นกันนะครับ ว่าจะรอดไหมตี๋ใหญ่กับ ASICS Meta Time Trial
2025, the fourth year of regional race level. 1 minute to start.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
บล็อก Elite ปล่อยตัวตี 5นะครับ แล้วก็บล็อก A จะตี 5 3 นาที
We don't have enough time anymore. Come on, We have to start now.
ตี 5:03 ครับปล่อยตัว
Countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
ปล่อยตัวแล้วนะครับ asics Meta Time Trial 2025 นะสะพานพระราม 8 นะครับ คนเยอะเลยครับบล็อก A บล็อก A น่าจะประมาณ 800 ถึง 1,000 คนนะครับ คนเยอะเลยแซงเราไปหมดแล้ว วันนี้เราจะไปช้าๆนะครับ pace 5ต้นๆก่อน สัก2 โลก่อน แล้วค่อยกดลง pace 4ครับ นักวิ่งน่าจะประมาณ 1,000นะครับบล็อก A เยอะมากเลย ขึ้นสะพานแล้วครับ อันนี้วิ่ง 5:20 เลยครับ กลุ่มใหญ่ครับอยู่ ท้ายๆบล็อกครับกลางๆบล็อก 20 กิโลที่ 1 520 ครับ อันนี้หัวใจอยู่ 148กำลังดี 05 กิโลที่ 2ครับ ตรงนี้มีจุดให้น้ำพอดี รถไฟที่ 0 106 นะครับ ยังคุมได้อยู่ ประมาณ 450 445 ตัว กิโลที่ 3ครับนำโดยมังกรนะครับ มังกรนำเดี่ยวเลย ตั้มนะครับ เกาะกลุ่มผู้นำอยู่ เร็วมากเลยเนี่ยทั้งโบส
เกาะด้วยนะ
เกาะใครใครเกาะใครเนี่ย สู้พ่อมาไหม
ครับพ่อไม่มาครับ
นี่ครับน้องโบ๊ทสุดยอดวิ่งเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
วันนี้เอาสัก49เท่าไหวนะ
โอเคไปได้ อุ้งสู้อุ้ง จุดกลับตัวนะครับที่5 กิโลนะ 4 ครึ่ง โอ้ 4 5 กิโลที่5ครึ่งทางแล้วครับ โอ้ย
เจ็บค่ะ
มาชิวเหรอวะเนี่ย
เจ็บค่ะ
โอ้
แค่นี้ไม่ใช่มาชิวค่ะ
โอเค
อยากวิ่งแรงกว่านี้แต่วิ่งไม่ได้ค่ะ
เจ็บค่อยๆไป
ขอบคุณค่ะ
เรื่อยๆใจ นี่ครับน้องจอยขาแรง436นะ คุมไม่ได้ ประมาณ4 4 5 กิโล7ตรงนี้ครับเลย อยู่ที่ อะไรเลย159 แล้ว 170กิโลที่8 2 170 heart rate ทะลุแล้ว ถึงแล้วสะพานพระราม8กิโลที่9วิ่งอยู่ที่442 heart rate 170ถึงแล้วกิโลที่9สะพานพระราม8 9 โลแล้วครับ โลสุดท้าย450โลที่9เฮ้ย10แล้ว ทางลงแล้วครับ ข้างหลังเราคือสะพานพระราม8นะ ไปละ300 เมตรทุกโก ประมาณ100 เมตรนะ ขึ้นชัยอยู่ข้างหน้าเรา นะ
จบ 43 ปลายๆแต่ว่าเป้าคือ 45
โอ้ ยอดเยี่ยมเลย
ก็เค้นมากครับ
นี่อยู่กับทีมอะไรเนี่ยแอลลี่ป่ะเนี่ย
อยู่อลิรันขับครับก็เข้าขับบ้างแบบตามโอกาสอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงนี้เรียนหนักไม่ค่อยได้เข้าไปครับ
อ๋อ เราโหโหดซ้อมยังไงทำไมถึงเร็วขนาดนี้
เป็นศิษย์โค้ชเขาครับก็
ศิษย์โค้ชเขาโอ่
ใช
้
เก็บระยะสนุกครับเก็บแบบทีหนึ่งชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมง
เอ้ย พี่สนิทกับโค้ชเขา
<laughs> โค้ชเก่งครับเทพ
อยู่ด้วยกันโค้ชเก่งเนาะ
สุดยอดแล้วคนนี้
โอเค
ตัวตึง
นี่นะครับศิษย์โค้ชเขาไม่ธรรมดามาทุกที่
หัวใจวันนี้สุดยอดเลยครับบอกเลยไม่เคยพูดสูงขนาดนี้มาก่อนเลยครับ
เหรอไปเท่าไหร่เนี่ย
190 ครับ
โอ้
ลากยาวๆช่วงท้ายๆร้องแบบโอ้ไม่ไหวแล้ว
โอเค
แต่ก็ลากกันจบครับ
ยินดีด้วยครับเวลาดีมากเลยนิวยอร์กก็ไปเหรอ
ขอบคุณครับเดี๋ยว
ไปครับ
พี่อะไรครับ
นายครับนาย
พี่นายนะ
บุรีรัมย์ก็เจอ
อันนี้จบเท่าไหร่ครับ
วันนี้ซับ49
โอ้ยอดเยี่ยมเลยยินดีด้วย
โตเกียว
แล้ว
พี่ได้
ได้ไปไหม
ไปครับ
เหรอ
ครับผมเจอกัน
พักที่ไหนอุเอโนะ
ไม่รู้แต่ว่ายังไม่ได้จองแต่ว่า
สายฟ้าอยู่ทีมอะไรครับเนี่ย
ผมรู้สึกโคตรนาค
สุดคนนาคอุ้ยคนนาคสนิทกัน
วิ่งบางแสน
แล้วจบเท่าไหร่ครับวันนี้
42 กว่าครับ
42เหรอ
45
โอ้วิ่งดีๆอย่างนั้นเลยในศึกมีสกู
ยังเหลืออยู่ยังได้อยู่
นะครับ
ยังได้อยู่
โอเคไว้คราวหน้าค่อยอ่านใหม่เนาะออฟนะครับออฟวันนี้จบเท่าไหร่ครับ
53
53โอ้เวลาดี แล้วเป็นไงสนามนี้ยากไหม
ยากนะ
ยากนะ
เยอะมาก
อ๋อเหรอมันขึ้นขึ้นลงลงเนาะ
ใช่
มันดูเหมือนง่ายนะ
เหมือนง่ายนะอากาศเหมือนจะดี
เดี๋ยวไปถ่ายคุณหมอก่อนนะ นี่โอ้โหฝาแฝดเหรอครับเนี่ย เสื้ออะไรครับเนี่ยคุณหมอ
เสื้อของผู้วิ่งเร็วๆท่านหนึ่งที่หน้าตาหล่อๆครับผม
โอ้โหเสื้อสวยเสื้อสวยกางเกงก็สวยด้วยเข้าชุดกันเลย คุณหมอวันนี้วิ่งเท่าไหร่ครับเนี่ย
40 นาที 20
เข้ามาที่ไหนครับ
เข้ามาที่3 overall open ค่ะ
โอ้โห ยินดีด้วยครับ คุณหมอวันนี้เวลาดีถือว่าเป็น PB ไหมครับ
ไม่ B ค่ะ
ไม่ B PB เท่าไหร่ครับคุณหมอ
PB หนู 40 24 ค่ะ
โอ้ยก็ใกล้เคียงนะ
แต่ว่าอันนี้มันระยะขาดค่ะ มันก็เลยไม่ PB
อ๋อ
ระดับ World Athletics
ไม่ขาดไม่ขาด
PB ค่ะ
เมื่อกี้นะคะเมื่อกี้นะคะเกือบ PB
ปีนี้คุณหมอมี A race ที่ไหนบ้างครับ
ที่ ATM เหมือนเดิมค่ะ
ATM ระยะ
full ค่ะ
full marathon
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่ดีครับ sub 3เลยไหมครับ
259
โอ้ นี่คนนี้ pacer ใช่ไหมครับ pacer พร้อมไหมครับ
นี่พร้อม
วิ่งเป็นแบบ pace jog เขาค่ะ
อ๋อเหรอครับ โอเค ก็ยินดีกับคุณหมอด้วยนะครับ ตามเชียร์คุณหมอมิยูนะครับ ที่ ATM Full Marathon นะครับ วิ่งแข่งกับคลิปโชเก้
ไม่แข่งคลิปโชเก้21
อ๋อเหรอโอ้นี่เฮ้ยบอกข่าวไปแล้ว ตัดออกตัดออกโอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณหมอ ตอนนี้เราเจอกับน้องซีนะครับคนสวย น้องซี สวัสดีครับ ซีจบเท่าไหร่ครับ
โอ้จะไม่ได้ใส่นาฬิกาด้วยพี่
แล้วครับเดี๋ยว
ออกซีค่ะ
ขอเดินไปส่งน้องซีหน่อย น้องซีไปรับกระเป๋าเลยครับ
ใช่แล้ว
วันนี้จบเท่าไหร่ครับ
น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ
อ๋อ วิ่งชิวๆใช่ไหมครับ
ช่วงนี้ซีไม่ดีจริงๆค่ะ
นะครับ
ใช่ใช่ใช่
เราแค่มาวิ่งก็เพื่อนๆก็ดีใจนะวิ่งดีใจแล้ว
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาขอหายเจ็บก่อนค่ะ
โอเคสู้ๆครับน้องซีเจอกันครับครับ พี่จบเท่าไหร่ครับ วันนี้จบเท่าไหร่ครับ
ตามเวลา 59
59โอ้โห ยินดีด้วย พี่มาจากที่ไหนครับเนี่ย
เทพครับ
แล้วพี่อาร์ตใส่2นี่
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างพี่อาร์ตจบเท่าไหร่วันนี้
อ๋อเพิ่งกลับมาจากซิดนีย์ครับพี่เลยวิ่งสบายๆไปก่อน
อ๋อ ชิวๆเนาะ
ครับผม
cool down
ไม่ cool down ครับแต่เหนื่อยเหมือนกันครับ
เท่าไหร่ครับ
39 59 ครับ
เป็นไงสนามยากไหมครับ
ไม่ยากเท่าไหร่
โอ้39 นี่ต้องติดอันดับเลย PB ติดอันดับไหมครับ
ไม่ติดครับไม่ติดครับ
นี่ครับเข้าแถวเคาะระฆังนะครับ PB ใครได้ PB มาเคาะระฆังครับ จบ 48.10 นะครับ Open ได้ลำดับที่ 405 นะครับ 2 กิโลแรกนะครับ กิโลแรก 521 505 หลังจากนั้นก็วิ่ง pace 4นะครับ วิ่ง pace 4จนกระทั่งเข้าเส้นชัยกิโลที่ 10 นะครับ ครับวันนี้ก็สามารถวิ่งจบไปได้เวลา 48 นาทีนะครับ กับงาน ASICS Meta Time Trial นะครับณสะพานพระราม 8 นะครับ เนี่ยครับ ความชื้นประมาณ 91% นะครับ จบเท่าไหร่ครับคุณจูน
47 นาทีค่ะ
แล้วครับแล้วอุ้งล่ะครับ
44.20
โอ้สนามนี้เป็นไงครับ ยากไหมครับ
ยากตอนขาไป
ขาไปมันจะขึ้นนิดนึงแต่ขากลับมาไหลลง
ครับ
แต่วันนี้น่าจะยากที่อากาศมากกว่า เพราะว่าฝนมันจะตก
อ๋อ มันชื้นเนอะ
มันร้อนแล้วก็หายใจไม่ออก
โอ้
ซ้อมอะคะเขาไม่มีปัญหา
เจอตอนเย็นปุ๊บเย็นค่ะ
ฝนนะครับ
ใช่ค่ะ ก็วิ่งไปค่ะ
อ๋อ
แล้วจนไม่สบายแล้วตอนนี้ก็คือไม่สบาย
จริงแล้วอ่ะคือต่อให้ไม่มีฝนเวลาเราซ้อมอ่ะเหงื่อมันก็ออกทั้งตัวอยู่แล้ว
อ๋อ
มันก็ไม่ต่างอะไรจากฝน
แต่มันจะชื้นเนาะชื้นไหม
ก็นิดนึง
อาจจะเหนื่อยกว่าปกติ
ก็ถือว่าฝึกเพราะว่าประเทศไทยเราก็ไม่ค่อยมีอากาศเย็น
โอเคแล้วฝนก็มาแล้ว โอเคขอบคุณครับผมครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับงาน ASICS Meta Time Trial ปี 2025 นะครับ วันนี้เราก็สามารถพิชิต sub 50 ได้ 50 นาทีนะครับ ก็วิ่งไปก็ความชื้นก็ค่อนข้างสูงนะวันนี้ก็อาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยพลาด PB นะครับ แล้วก็แต่ก็ยังมีหลาย ๆ ท่านที่ได้ PB ครับ กับสะพานพระราม 8 นะครับ ก็เจอกันคลิปถัดไปครับผมนี่ครับสะพานนั้นสวยงามกับแม่น้ำเจ้าพระยา สวยงามมากเลยครับ